ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้จะมีโอกาสนะครับ ส่งรถแทรกเตอร์นะครับ ปลายทางอำเภอเรณูนครนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ เป็น 6610 รุ่น 2 นะครับ ปั๊มเหลี่ยม ท่อไอดีโต หัวฉีดเตี้ยนะครับ พวงมาลัยโรเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถเช็คนะครับผม เริ่มตั้งแต่เปลี่ยนซีลกระบอกใบมีดใหม่นะครับ เปลี่ยนบูชคอช้างนะครับ ทำระบบบูชคอช้างสองข้างใหม่ เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับ เช็คปั๊มโซล่าบวกหัวฉีดใหม่ ทำเครื่องยนต์นะครับ เปลี่ยนแหวนตีปลอกเสื้อสูบใหม่นะครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับเล็กใหม่ เปลี่ยนลูกคลัตช์ตับใหญ่ใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลปลายเกียร์สี่ใหม่ เช็คระบบลูกยางปั๊มพวงมาลัยใหม่นะครับ เช็คระบบซีลกระบอกใบมีดใหม่นะครับ เช็คระบบโรเตอร์ใหม่ เปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกสามถังใหม่ เปลี่ยน ทำระบบเช็คระบบปั๊มแดงใหม่นะครับ เช็คระบบปั๊มขาวใหม่ เช็คระบบเฟืองท้ายใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลล้อหลังสองข้างใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลขาเบรกสองข้างใหม่ เปลี่ยนหมวกเบรกสองข้างใหม่ เรียกว่าคันนี้นะครับจะมีโอกาสนะครับ ส่งเรณูนครนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ ท่อไอเสียใหม่นะครับ ย้ายระบบกรองอากาศใหม่นะครับ เบาะใหม่ หลังคาใหม่นะครับ ระบบไฟใหม่ ระบบสีใหม่ บังโคลนบังใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังใหม่ ยางแท้สี่เส้นนะครับ ยี่ห้อดิสโตนนะครับ
ส่งบ้านลุงพันธุ์ ศรีทาสัง บ้านนาโดนใหม่ อำเภอเรณูนคร ลุงบัวพันธุ์
อ๋อ ส่งบ้านลุงบัวพันธุ์นะครับ ศรีทาสัง อำเภอ
บ้านนาโดนใหม่
บ้านดงใหม่เนาะ
นาโดนใหม่ บ้านนาโดนใหม่
บ้านนาโดนใหม่
อำเภอเรณูนคร
อำเภอเรณูนครนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ คันนี้นะครับ เป็น 6610 รุ่น 2 นะครับ ปั๊มเหลี่ยมไอดีโต หัวฉีดเตี้ย พวงมาลัยโรเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถเช็คนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ 2 เดือนนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ 2 เดือน สนใจรถเช็คก็ทักมานะครับ 0862415156 นะครับ 0862415156 ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ